วิทยุครอบครัวข่าว ชวนสร้างก้าวสุขภาพดีกับ Healthy Training Take care คุณโดยตัวจริง โรงพยาบาลพญาไท2 The New Era of Digital Health ผู้นำสู่วิถีใหม่การดูแลสุขภาพยุคดิจิทัล
เอาละค่ะคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงเบรกที่3นะคะของรายการ Healthy Training นะคะยังอยู่กับยิวนะคะวารุณีซื่อสัตย์สกุลชัยค่ะและวิทยุครอบครัวข่าว FM สทร106นะคะซึ่งวันนี้เราอยู่ด้วยกันและยังพูดคุยกันได้ในทุกช่องทางนะคะ SMS 4838106 นะคะรวมไปถึง Facebook Twitter แล้วก็ Instagram นะคะใน106 Family เองนะคะอย่างที่บอกไปนะคะว่าในช่วงเบรกสุดท้ายคือเบรกที่3เนี่ยเราจะมาพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับ ความเสี่ยงในการที่เราเนี่ยปวดหัวเยอะๆนะคะแล้วก็ทานยาแก้ปวดบ่อยๆหรือว่ามันอาการปวดหัวเนี่ยมันมีความเสี่ยงจนจะทำให้ถึงตาบอดได้หรือเปล่านะคะเดี๋ยววันนี้เราได้รับเกียรตินะคะจากพันเอกพิเศษผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์ธีระเทพตันตยาคมนะคะซึ่งท่านเป็นจักษุแพทย์นะคะเฉพาะทางของโรงพยาบาลพญาไท2ตอนนี้คุณหมออยู่กับเราแล้วนะคะสวัสดีค่ะอาจารย์คะ
ครับ สวัสดีครับ ผมหมอธีระเทพครับ
ค่ะคุณหมอคะวันนี้เนี่ยนะคะเราประเด็นที่เราจะพูดคุยกันเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องของการปวดหัวบ่อยๆแล้วก็ซื้อยาแก้ปวดทานแบบนี้มีข่าวหรือว่ามีความเสี่ยงเกี่ยวกับเรื่องของตาบอดด้วยอันนี้ก็เลยอยากจะพูดคุยสอบถามความชัดเจนจากคุณหมอหน่อยนะคะคุณหมอคะว่าอาการปวดหัวเนี่ยนะคะที่อาจจะเกิดจากหลายๆปัจจัยหรือเปล่าอาจจะไมเกรนอาจจะความเครียดอาจจะอากาศร้อนอะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะคะอาการปวดหัวเนี่ยสามารถเกิดจากโรคที่เกี่ยวกับทางตาได้ด้วยหรือไม่คะคุณหมอคะ
ครับ ขอบคุณครับ ปวดหัวเนี่ยมีได้หลายสาเหตุ แต่ก็มีบางสาเหตุที่เกี่ยวข้องกับโรคทางตาด้วยนะครับ
อ๋อค่ะ
มีหลายโรคอยู่เหมือนกันนะครับ
ค่ะ
คือปวดหัวบางอย่างถ้ามีอาการปวดตาร่วมด้วยเนี่ยก็อาจจะมีปัญหา บางอย่างที่เกี่ยวข้องกับดวงตา
ถ้าอย่างนั้นอาการที่มันปวดหัวแล้วก็มีปวดตาร่วมด้วยแบบนี้เนี่ยนะคะเราจะเรียกว่าไมเกรนขึ้นตาเกี่ยวไหมคะคุณหมอหรือว่ามันมีความเสี่ยงโรคตาอะไรบ้างที่ทำให้อาการปวดหัวมันมีความสัมพันธ์กับการปวดตาด้วยค่ะคุณหมอ
ถ้ามีอาการปวดหัวและมีการปวดตาร่วมด้วยเนี่ยนะครับ บางท่านอาจจะเรียกว่าเป็นไมเกรนขึ้นตาหรือเปล่า
อืม
เพราะว่าโรคไมเกรนเนี่ยก็จะมีอาการ ปวดตาได้ด้วยเหมือนกันนะครับ
ค่ะ
แต่โรคไมเกรนเนี่ยเป็นโรคที่ต้องเขาเรียกว่าทางการแพทย์รู้เอาก็คือต้องวินิจฉัยจากการที่หมอตาตรวจดูแล้วว่าไม่มีโรคทางตาถึงจะวินิจฉัยว่าเป็นไมเกรนขึ้นตา
อ๋อ
นะครับ
อืม
ดังนั้นถ้าจะบอกว่าเป็นไมเกรนขึ้นตาเนี่ยนั่นหมายความว่าต้องตรวจดูตาละว่าไม่มีปัญหาอย่างอื่นที่เกี่ยวข้องกับดวงตา นะซึ่งถ้าโรคทางตาเนี่ยที่ทำให้ปวดทั้งหัวปวดทั้งตาได้เนี่ยจริงๆจะมีอยู่ หลายกลุ่มแต่ที่เรามักจะพบบ่อยๆนะครับโรคแรกก็คือโรคต้อหิน
ค่ะ อื
นะฮะอาจจะท่านอาจจะเคยได้ยินว่าโรคต้อหินต้อหินไม่ได้มีก้อน
ม เคยได้ยินค่ะต้อหิน
หินอยู่ในตานะครับแต่ต้อหินเป็นโรคที่ความดันในลูกตาสูงมากสูงจนแข็งแข็งเหมือนหินเรียกว่าต้อหินนั่นเองนะครับแรงดันที่สูงเนี่ยมันจะทำให้เส้นประสาทตาเสียหายได้
<chuckles> อืม
ฉะนั้นอาการเนี่ยจะคล้ายไมเกรนนะครับก็คือปวดหัวปวดหนักๆนะครับบางท่านมีคลื่นไส้อาเจียนตาพร่ามัว อาการจะคล้ายคลึงกันเลย
ค่ะ
นะฮะฉะนั้นถ้าไม่ได้ตรวจโดยจักษุแพทย์เนี่ย แยกอาการว่าเป็นไมเกรนหรือเป็นโรคต้อหินค่อนข้างยาก
อื
นะครับ
ม แยกไม่ออกเลยดีกว่าอืมค่ะ
นี่คือโรคแรก ถ้าแยกออกเนี่ยมักจะเป็นระดับที่รุนแรงแล้วเช่นตามัวมากซึ่งไมเกรนเนี่ย
อ๋อ ค่ะ
ตาจะพร่าๆแต่คงไม่ถึงครับคือท่านมองไม่เห็นเลยหรือตาบอดเลยแต่ต้อหินเนี่ยตาบอดได้เลยนี่คือโรคแรกที
มัว อ๋อค่ะ อ๋อต้อหินตาบอดได้เล่ยอืม
อันนี้ผมกำลังพูดถึงว่าถ้าปวดหัวและปวดตา
มีโรคอะไรบ้าง
โรคแรกเนี่ยต้อหินซึ่งเป็นโรคที่เราจะพบ กันอยู่เรื่อยๆที่บางท่านมาช้าแล้วก็สูญเสียการมองเห็นได้เลย โรคที่สองเช่น
อืม
โรคม่านตาอักเสบทำให้ปวดหัวปวดตาได้แต่ม่านตาอักเสบมักจะสังเกตได้ง่ายครับเพราะว่าตามักจะแดงๆนะครับตาพร่ามัวค่อนข้างหนัก อาการปวดหัวมีแต่ไม่รุนแรงระดับไมเกรนนะครับส่วนใหญ่คนไข้มักจะถ้าเป็นม่านตาอักเสบเนี่ยคนไข้มักจะมาหาหมอตาก่อน
อืม
ทำให้วินิจฉัยได้เร็วกว่าโรคต้อหิน
อืมค่ะ
นะครับ แต่อีกอันหนึ่งเลยที่พบบ่อย นะฮะแล้วก็บางท่านคิดว่าที่เป็นไมเกรน ความจริงแล้วเป็นโรคที่พบได้ อาจจะเรียกว่าโรคหรือเปล่าไม่เชิงมันเป็นเรื่องการเสื่อมของร่างกายที่พบได้ในคนที่อายุเกิน
ค่ะ
40 ปีขึ้นไป นะฮะอย่างท่านพิธีกรอาจจะยังไม่เข้าใจเพราะว่ายังวัยรุ่นอยู่นะแต่ถ้าอย่างผมที่อายุเยอะๆแล้วเนี่ย
ค่ะ <chuckles>
นั่นคือ สายตายาวครับ
อ๋ออันนี้ก็เป็นแล้วค่ะคุณหมอ46สายตายาวมาตั้งแต่ยังไม่40เลยค่ะคุณหมอ อันนี้เข้าใจเลยค่ะมันจะแบบเหมือนปวดตาปวดลูกตาแบบปวดเบ้าตาแบบนี้ใช่ไหมคะอาการแรกๆของสายตายาว
อ๋อ ได้ครับ นะแต่ถ้าสายตายาวเนี่ยมันทั้งปวดทั้งหัวปวดทั้งตาตาก็พร่าด้วย
อืม อืม
พอใส่แว่นแล้วหายเลยอันนี้แก้ไขง่าย
อืม อ่า
นะ
ค่ะ
ถ้าเป็นโรคนี้ก็ยังพอทนแต่ถ้าเป็นสองโรคแรกที่ผมพูดถึงเนี่ย
อืม
อันตรายอันตรายครับ
อืมค่ะแต่ว่าพูดถึงว่าอาการสายตายาวนี่คือถือว่าเป็นธรรมชาติใช่ไหมคะคุณหมอซึ่งโดยปกติคนอายุ40บวกๆขึ้นไปก็จะเริ่มมีอาการอย่างนี้แทบจะทุกคนอยู่แล้วถูกไหมคะ
ใช่ครับเป็นทุกคนครับเป็นมากเป็นน้อยต่างกันขึ้นอยู่กับว่าพื้นเดิมเรา
อืม
มีสายตาอย่างไรถ้าสายตาสั้นอยู่ก่อนก็อาจจะยังไม่ค่อยมีปัญหาในการมองใกล้มากนักแต่ถ้าทุนเดิมสายตาเราปกติหรือมีสายตายาวซ่อนเร้นอยู่ก่อนเนี่ย
อืม
จะปรากฏอาการได้ค่อนข้างง่ายนะครับ
ค่ะ อ๋อค่ะ
ส่วนที่เหลือจะพบน้อยละผมว่า3โรคนี้ก็เป็นแค่นี้ก็ต้องมาหาหมอแล้วล่ะครับ
ค่ะ ต้องมาหาหมอแล้วนะคะคุณหมอคะอย่างเมื่อกี้คุณหมอพูดถึงเรื่องของต้อหินอันนี้น่าสนใจมากเลยค่ะที่คุณหมอบอกว่ามันเป็นเยอะๆเนี่ยมันจะทำให้ตาบอดได้ปกติแล้วต้อหินเนี่ยมันมีวิธีการสังเกตที่มันง่ายไหมคะหรือเราจะต้องดูยังไงคะคุณหมอว่าเอ๊ะถ้ามีอาการแปลกๆแบบนี้ควรจะต้องรีบมาหาหมอแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผม โรคต้อหินเป็นโรคที่ รุนแรงและผู้ป่วยมักจะมาช้าครับเหตุผลเพราะว่าโรคต้อหินเวลาเขาทำลายเส้นประสาทตาเนี่ย การมองเห็นในระยะแรกของโรคเนี่ยจะยังเห็นชัดเจนดีอยู่ เพราะเขาทำลายพื้นที่การมองเห็น
อืม
เวลาเรามองทั่วๆไปเนี่ยจะเห็นมีเขาเรียกแอเรียในการมองได้ใช่ไหม
อืม อืมค่ะ
ตรงกลางเนี่ยจะเป็นแอเรียสุดท้ายที่โดนต้อหินทำลายฉะนั้นเวลาเรามองตรงๆก็เห็นชัดอยู่
อืม อ่า
แต่ถ้าสังเกตเนี่ยจะ ทำลายรอบนอกนั่นหมายความว่าบางท่านเนี่ยเวลาขับรถถ้าเริ่ม มองข้างๆไม่ค่อยได้แล้วต้องเอียงคอไปมองเวลาจะเลี้ยวรถเนี่ยอันเนี้ย อาจจะเป็นตัวบ่งบอกคร่าวๆนะแต่จริงๆแล้วเนี่ยโรคต้อหินถ้าไม่ใช่ระดับที่รุนแรงเนี่ยคนไข้มักจะสังเกตอาการได้ช้าครับแล้วบางทีมาตอนที่มีอาการหนักแล้วคุณหมอจะบอกโอ้ทำไมคุณมาช้าจังแต่ความจริงเนี่ยคนไข้เขาสังเกตว่ามีอาการผิดปกติถึงมานะฮะ
อืม ยากอืม ค่ะ อืม
ซึ่ง
อืม
โรคนี้มันมีความน่ากลัวตรงนี้นะครับว่าห้ามประมาทเลยนะครับคือมีอาการเข้ามาเนี่ยช้าแล้ว
อืม อืม
นะครับ
อืมเจ้าโรคต้อหินเนี่ยเราจะมีความเสี่ยงในชีวิตจากการเกิดโรคนี้จากปัจจัยอะไรคะคุณหมอ
โรคต้อหินมีได้หลายสาเหตุนะครับ
ค่ะ
กรรมพันธุ์เป็นหนึ่งที่เราอาจจะหลีกเลี่ยงไม่ได้
อ๋อ
โครงสร้างของตาบางอย่างนะครับเช่นคนไข้ที่สายตายาวมากๆก็อาจจะพบต้อหินได้ง่ายกว่าคนที่สายตาปกติหรือสายตาสั้นนะ
ค่ะ อืม
หรือมีโรคประจำตัวบางอย่างเช่นเบาหวานความดัน นะครับโรคไขมันเลือดสูงโรคหัวใจพวกนี้เป็นโรคที่สัมพันธ์กับต้อหินทั้งนั้นเลย
อืมอืม อื
ครับ
ม อืมอ๋อวันนี้น่าสนใจนะอันนี้คือสิ่งที่เราต้องระวังเพราะว่าอย่างที่คุณหมอบอกเนอะว่าไม่ได้มีล่วงหน้าให้รู้ก่อนหมายความว่าจะมารู้อีกทีก็คือเป็นอาการที่ค่อนข้างเยอะแล้วที่เราจะสังเกตแล้วก็เจอกับเจ้าโรคต้อหิน ใช่ไหมคะ
ครับใช่ใช่
ค่ะ คุณหมอคะคราวนี้กลับมาที่อาการปวดหัวนิดนึงค่ะว่าพอเรามีอาการปวดหัวปวดตาเราก็เลยเอ๊ะไม่ได้ไปหาหมอไปซื้อยาบางท่านเนี่ยไปซื้อยาทานเองได้ไหมแบบนี้หรือยาบางชนิดเนี่ยจะส่งผลเสียทำให้เกิดอาการตาบอดไหมคะคุณหมอ
เวลาถ้าปวดหัวเรากินยาถ้าเราซื้อยาที่ได้มาตรฐานซื้อยาจากร้านขายยาที่มาตรฐานหรือจากโรงพยาบาลเนี่ย
อืม ค่ะ
ยา ทั่วๆไปเนี่ยไม่ได้มีอันตรายอะไรครับนะถ้าเราไม่กินเกินขนาดก็ไม่มีปัญหา นะครับ
ค่ะ
แต่ประเด็นมันอยู่ที่ว่าถ้าเรากินยาระงับปวด นะครับยาแก้ปวดหัวปวดตาแล้วกินเพื่อระงับปวดเนี่ยแต่เราเป็นโรค ทางตาเช่นโรคต้อหินอย่างที่ผมบอกหรือเป็น
อืม
โรคม่านตาอักเสบเนี่ย สองโรคนี้ทำให้ตาบอดได้แต่พอเราไปกินยาเพื่อกดอาการเนี่ยเราก็คิดว่ามันหายปวดหัวแล้ว
อืม
แต่ความจริงตัวโรคเขายังทำลายเราไปเรื่อยๆอยู่
อืม อ๋อ
เรา แค่กินยาเพื่อ ลดอาการหรือบดบังอาการแต่ไม่ทำให้ตัวโรคหาย ซึ่งนี่เป็นความน่ากลัวและทำให้หลายๆท่านมาถึง
อืม
การมองเห็นสูญเสียไปแล้ว บางท่านบอดก็คือตาบอดไปเลยข้างหนึ่งก็ยังมี
อืม
นะส่วนใหญ่แค่ข้างหนึ่งคนไข้ก็ตกใจก็ต้องรีบมาแล้วถึงว่าตรวจตาแล้วถึงพบว่าโอ้จริงๆเขาไม่ได้เป็นไมเกรนแต่เขาเป็นต้อหินระยะรุนแรงต่างหาก
อืม อืม
นะฮะซึ่งนี่ก็น่าเสียดายครับมาระยะท้ายเนี่ยซึ่งจะแก้ไขยากแหละ นะครับฉะนั้น
อืม
ถ้ามีการผิดปกตินิดนึงมาตรวจดูสักหน่อยเสียเวลาไม่มากแต่ถ้าไม่ใช่เป็นโรคที่รุนแรง
ค่ะ
มันก็โอเคแต่ถ้าเป็นโรคที่รุนแรงจะได้รีบรักษาให้ทันท่วงทีครับ
อืมถ้างั้นคือปกติอะค่ะมนุษย์คนเราเนี่ยมักจะต้องเขาเรียกว่าอะไรนะตรวจสุขภาพประจำปีเนาะอย่างถ้าเป็นสาวออฟฟิศเป็นคนพนักงานหรือว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยก็จะใส่ใจกับการตรวจสุขภาพประจำปีตานี่เป็นอีกหนึ่งอวัยวะไหมคะคุณหมอที่เราจำเป็นที่จะต้องตรวจอย่างจริงจังแค่ไหนให้มีความละเอียดไหมคะคุณหมอเพื่อที่จะป้องกันความเสี่ยงเกี่ยวกับเรื่องของโรคอย่างที่คุณหมอบอกไม่ว่าจะเป็นต้อหินหรือว่าโรคม่านตาอักเสบแบบนี้ค่ะคุณหมอ
ครับ จริงๆแล้วทางการแพทย์เรามี คำแนะนำนะผมใช้ว่าคำแนะนำในการตรวจสุขภาพตาครับ
ค่ะ อ่า
จริงๆมีคำแนะนำตั้งแต่เด็กๆเลยนะครับ ถ้าเด็กเล็กตั้งแต่ก่อนเข้าเรียนเนี่ยควรตรวจสายตา
ค่ะ
ว่าเขามีปัญหาเรื่องสายตาสั้นสายตายาวหรือสายตาเอียงหรือเปล่า
อืม
นะในเด็กที่มีสายตายาวได้ด้วยนะอันนี้คือสายตายาวที่แท้จริง
อืม อ๋อเหรอคะ
นะฮะฉะนั้นบางครั้งเนี่ยถ้าคุณพ่อคุณแม่ไม่ทราบเนี่ยว่าลูกมีปัญหาเรื่องการมองเห็นเนี่ย
อ๋อ
พัฒนาการในการมองและการเรียนรู้เขาจะช้ากว่าคนอื่นและทำให้การแก้ไขตอนอายุมากขึ้นยากขึ้นที่เขาเรียกว่าสายตาขี้เกียจ
อืม
นะฮะคือสายตาขี้เกียจคือเราไม่ได้ขี้เกียจแต่
อ๋อสายตาขี้เกียจ
การมองเห็นเขาแย่แล้วสมองหยุดพัฒนาการในด้านการมองเห็นไปซึ่งทำให้น่าเสียดายโอกาสนั้นดังนั้นตอนเด็ก
อืม
อายุยังไม่มากยังไม่เข้าเรียนควรมาตรวจวัดสายตาสักครั้งหนึ่งนี่คือในช่วงเด็ก ในช่วงวัยทำงานช่วงวัยรุ่นส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องของตาอักเสบจากการใช้สายตาใช้คอมพิวเตอร์ทั้งหลายเนี่ยแหละครับ
อืม ค่ะ
นะหรือถ้ามีตาอักเสบหรืออะไรหรือเป็นภูมิแพ้เนี่ยน้องๆบางคนเป็นภูมิแพ้แล้วทำให้เยื่อบุตาการแผลเป็นการเป็นแผลเรื้อรังก็มีผลต่อการมองเห็น ในวัยรุ่นก็ควรมาตรวจ
อืม
และที่เรารณรงค์ก็คือทางการแพทย์เรารณรงค์กันเลยก็คือถ้าเริ่มเข้าอายุเลข 40 ปีเนี่ยนะครับเนี่ยที่ผมพูดตอนต้นเนี่ยว่า
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ถ้าอายุ40ปุ๊บ ไม่ว่าไม่เราคิดว่าเราปกติดีเลยนะ
อืม
ควรมาตรวจตาสักครั้งหนึ่ง เพราะว่า
อืม
โรคที่มีปัญหามักจะพบ ช่วงตั้งแต่40 ปีขึ้นไปนั่นเอง ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยโรคต้อหินบางประเภท
อืม
เราสามารถป้องกันได้ด้วย ถ้าเราตรวจ
อืม
โดยจักษุแพทย์ดูแล้วโครงสร้างตาของ คนไข้มีลักษณะที่มีความเสี่ยงที่เป็นต้อหิน
ผิดปกติ
เราสามารถ
อ๋อ
เดี๋ยวนี้มีการยิงเลเซอร์เพื่อป้องกันต้อหินได้ด้วย นะฮะ
อืม
ซึ่งมันไม่ใช่ว่าเป็นการรักษาละเราป้องกันยังไงย่อมดีกว่าการรักษาถูกต้องใช่ไหมฮะ
ไอ อืมค่ะคุณหมอแสดงว่า
คือป้องกันได้
ที่เมื่อกี้คุณหมอบอกว่าเราควรจะต้องตรวจวัดสายตาอันนี้ต้องแยกให้ชัดว่าไม่ใช่ร้านแว่นนะคือต้องไปหาจักษุแพทย์ ถูกไหมเพราะไม่งั้นควรจะแบบว่าเอ๊ะไม่งั้นควรจะรู้สึกว่าอ๋อไปวัดค่าสายตาเอางั้นไปร้านแว่นกลายจะไปอีกแบบหนึ่งเพราะนั่นคือถ้าอย่างที่คุณหมอว่าอายุ40บวกขึ้นไปแล้วเนี่ยแนะนำว่าให้ไปพบจักษุแพทย์ก่อนเพื่อที่จะได้ตรวจว่าตาสุขภาพตาปกติไหมแบบนั้นถูกต้องไหมคะ
ใช่ ครับ ได้ครับเพราะการตรวจสุขภาพตา เราไม่ได้ตรวจแค่วัดสายตานะครับเราดูโครงสร้างตาว่าโครงสร้างตาของแต่ละท่านมีความเสี่ยงในการเกิดโรคบางอย่างทางตามากน้อยแค่ไหนเราสามารถตรวจได้แล้วก็ให้คำแนะนำแล้วก็ป้องกันได้ด้วยที่สำคัญคือป้องกันได้
อืม อืม
นะ
ค่ะอืมค่ะ
งั้นแนะนำครับถ้าอายุขึ้นเลข 4เมื่อไหร่มาตรวจตาสักครั้งหนึ่งถ้าตรวจแล้วคุณหมอบอกว่าอ๋อนี่สบายไม่มีปัญหาอะไรนี่สบายใจได้อาจจะสัก3
อืม
ปี 4 ปีมาดูสักทีหนึ่งได้แต่ถ้ามีอะไรผิดปกติปุ๊บ
อ๋อ ต้อง follow ต่อเนื่องเนาะ
ป้องกัน นะครับ ก็ถ้าป้องกันปุ๊บ ทุกอย่างก็ happy ก็จะไม่เป็นอะไรนะครับ
อืมค่ะคุณหมอคะแล้วถ้าอย่างนั้นอยากขอคำแนะนำหน่อยค่ะคุณหมอคะว่าเราควรจะมีวิธีการดูแลตัวเองอย่างไรให้ห่างไกลจากอาการปวดหัวและตาพร่ามัวแบบนี้ค่ะ
สิ่งที่ทำได้ง่ายที่สุดนะครับก็คือการพักสายตาสำคัญที่สุดถ้าเอาง่ายๆส่วนในส่วนของผมเองผมจะบอกคนไข้ว่าถ้าจ้องคอมพิวเตอร์จ้องมือถืออะไร
ค่ะ
20-30 นาทีหลับตาหรือมองไกลๆไปสัก ครึ่งนาทีนาทีหนึ่ง เพียงเท่านี้ก็ช่วยถนอมดวงตาเราได้แล้ว
อืม อืม
นะครับ แต่ถ้าเราลุยงานเช้ายันดึกแล้วไปพักทีเดียวอันนี้การอักเสบเกิดขึ้นแล้วตาเราเริ่มเสื่อมแน่นอนแล้ว ครับฉะนั้นการพักบ่อยๆไม่ต้องนานครับบ่อยๆ
อืม ค่ะ
สำคัญกว่า
แล้วอาการเสี่ยงที่เราจะมีอาการปวดหัวนะคะคุณหมอปวดหัวแบบไหนที่เราควรจะไปพบจักษุแพทย์คะคุณหมอ
อันนี้เป็นคำถามที่ดีครับ ถ้าปวดหัว และมีอาการผิดปกติทางตา
ค่ะ
เช่นตามัวลง
อืม
หรือ ตาแดงละเลื่อละเลื่อนะครับมีปวดรอบเบ้าตา
อืม
นะครับ
ค่ะ
อาการ พวกนี้เป็นสิ่งที่ท่านควรมาพบจักษุแพทย์ เพื่อวินิจฉัยว่ามีโรคทางตาหรือไม่นะครับ
ค่ะ อืม
แต่เพราะว่าโรคบางอย่างแม้ว่าจะไม่รุนแรงแต่มันก็รบกวนการใช้ชีวิตประจำวันของเรา
ค่ะ
นะฮะเช่นสายตายาวแค่ใส่แว่นก็หายแล้วนะครับซึ่งเป็นการแก้ไขที่ง่ายแต่บางอย่างถ้าเป็นหนักๆเช่นโรคต้อหินหรือม่านตาอักเสบ
ค่ะ
ถ้าไม่มาตรวจแล้วปล่อยให้โรคเรื้อรังจน รุนแรงเนี่ยอาจจะถึงขั้นตาบอดได้เลยครับ
อืม ม่านตาอักเสบนี่มีวิธีการสังเกตเพิ่มเติมไหมคะคุณหมอคือมันเกี่ยวกับอาการยังไงบ้างไหมคะถ้าเราจะสังเกตว่าเอ๊ะเราเป็นม่านตาอักเสบแบบนี้
ม่านตาอักเสบส่วนใหญ่คนไข้มักจะสังเกตได้ง่ายคือตาจะแดงบางท่านอาจจะมีน้ำตาไหลพรากมีขี้ตา
อืม
นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ตามัวลง นะครับ
อ๋ออันนี้คือจะเป็นอาการที่
แต่จะมีโรคบางอย่าง ที่เกี่ยวข้องเช่นโรคภูมิต้านทานผิดปกติเช่นรูมาตอยด์ SLE มีโรคภูมิบวมที่เขาเรียกกันเนี่ยแหละครับหรือ
อื ม
โรคข้ออักเสบบางอย่างก็อาจจะทำให้เป็นม่านตาอักเสบได้แต่จริงๆมันมีอีกหลายอย่างนะครับเช่นโรคติดเชื้อบางอย่างก็ทำให้เป็นได้เช่นเดียวกัน
อืม อ๋อเพราะฉะนั้นถ้าพบความผิดปกติ
ครับตรงนั้นต้องให้จักษุแพทย์เป็นคนช่วยวินิจฉัยนะครับ
อ๋อว่าเป็นที่เบื้องต้นอันนี้หรือเปล่าแบบนี้นะคะคุณหมอ
ครับ
ค่ะค่ะคุณหมอคะแล้วสุดท้ายอยากให้คุณหมอให้คำแนะนำหน่อยนะคะว่าคนที่มีอาการปวดหัวตาพร่าแต่ว่ามักจะซื้อยาเองโดยไม่พบจักษุแพทย์อย่างเงี้ยอันตรายไหมคะแล้วก็ควรปฏิบัติตนยังไงบ้างคะคุณหมอ
ถ้าในยามฉุกเฉินถ้ามีอาการปวดหัวตาพร่ามัว อาจจะ กินยาแก้ปวด นิดๆหน่อยๆได้ครับ
ค่ะ
ยาที่ค่อนข้างปลอดภัยก็คือพาราเซตามอลนะครับพาราเซตามอลที่เราหากันได้ทั่วๆไปตัวนี้ก็ยังกินได้อยู่แต่ถ้ายาแก้ปวดแบบแรงๆนะครับพยายามหลีกเลี่ยงครับเพราะว่า กินยาแก้ปวดอาจจะไม่ทำให้ตาบอดแต่
ค่ะ
ยาแก้ปวดก็มีผลข้างเคียงทำให้ตับไตอาจจะเสียหายหรือว่า กัดกระเพาะอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อืม
ซึ่งจริงๆแล้วถ้า มีอาการปวดหัวร่วมกับการทางตาเช่นตามัวหรือปวดตา มาพบจักษุแพทย์สักครั้งหนึ่งครับ นะผมว่าเป็นอะไรที่ จะช่วยทำให้ท่านได้รับคำวินิจฉัยที่ถูกต้องและการปฏิบัติ
อืม
ที่ถูกต้องต่อไปครับผมว่าสำคัญกว่าแทนที่เราจะไปกินยาโดยที่เรายังไม่รู้ว่าเป็นอะไร จะมีความเสี่ยงมากกว่า
อืม โอ้นี่ต้องเรียกว่าให้สังเกตตัวเองดีกว่านะคะคุณหมอว่าถ้าเกิดมีอาการปวดตา
นะครับ
มีอาการตาพร่าหรือว่าตาคล้ายๆติดเชื้อแบบนี้ก็รีบไปพบแพทย์เลยอย่าปล่อยทิ้งเอาไว้แล้วก็อย่าไปซื้อยาทานเองเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะมีความเสี่ยงมากบางทีมันอาจจะมีความเสี่ยงตาบอดในบางรายก็ได้ใช่ไหมคะคุณหมออย่างที่คุณหมอบอกนะคะเอาล่ะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณคุณหมอมากๆเลยนะคะที่ให้คำแนะนำเกี่ยวกับเรื่องของสายตานะคะการดูแลสุขภาพตาในวันนี้นะคะต้องขอขอบพระคุณพันเอกพิเศษผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์ธีระเทพตันตยาคมค่ะจักษุแพทย์เฉพาะทางโรงพยาบาลพญาไท2นะคะขอบพระคุณคุณหมอมากๆนะคะที่วันนี้ให้ข้อมูลนะคะ
ครับผมถูกต้องครับ ครับ ครับผมขอบพระคุณมากครับ
ค่ะขอบพระคุณค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
เอาละค่ะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณคุณผู้ฟังนะคะที่อยู่เป็นเพื่อนกันนะคะซึ่งก็แน่นอนว่าคุณหมอให้คำแนะนำเกี่ยวกับเรื่องของการดูแลสุขภาพตาไปแล้วว่าต้องทำอย่างไรบ้างสังเกตอาการอย่างไรนะคะวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะเดี๋ยววันเสาร์หน้าเรามาพบกันใน Healthy Training นะคะรายการที่จะพาคุณผู้ฟัง ตามเทรนด์อัปเดตแล้วก็อัปเดตการดูแลสุขภาพทุกวันเสาร์ตั้งแต่ 18:05 น.ถึง 1 ทุ่มนะคะทางสทร FM 106 วิทยุครอบครัวข่าวค่ะวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะสวัสดีค่ะ